และสำหรับวีคนี้นะครับ ผู้ที่จะต้องออกไปจากรายการ The Survivor Thailand ของเรา ได้แก่
และวันนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน ที่จะต้องออกจากรายการ The Survival Thailand
ได้แก่ ไทม์ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เหมือนที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้ว่าวีคหลังๆแล้วเนาะแน่นอนว่ามันมันก็ต้องมีการคาดหวังเกิดขึ้น ในสำหรับสมาร์ทแล้วก็ต้นกล้า ไม่ใช่ว่าพวกพี่ไม่เห็นแสงเลย เราอาจจะเห็นแสงปลายเล็กๆอยู่บ้างนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นความมั่นใจมากพอที่จะให้ไปต่อในรายการได้แบบ safe สักขนาดนั้น พี่ยังขอเป็นตัวแทนในการพูดกับเราตรงๆว่าวีคที่ถึงเนี้ยระหว่างทางขอให้มันเป็นการตัดสินทุกวันจากน้องๆ พวกพี่ก็ยังขอสงวนสิทธิ์ในการที่เราอาจจะตัดน้องออกเมื่อไหร่ก็ได้